คือวันนี้เรามากินหมูกระทะกับพี่ๆเพื่อนๆในวงนะคะ แล้วเราก็ซื้อของฝากมาให้ด้วย
ครับ
อุ้ยไม่ใช่ อันเดียว
ครับผม
อวยพรว่าอะไร
อวยพรว่าขอให้
ขอให้กูสวยทุกวัน
ขอให้คนในวงมีความสุขมากๆครับผม ยกเว้นคนที่เตี้ยที่สุด
โอ้โห
เจริญสุขเจริญ
<laughs>
ครับ
แล้วจะพูดว่าอะไรคะ
สุขสันต์วันปีใหม่
<laughs> โอเค อวยพรด้วยค่ะอวยพรด้วย
อวยพรอะไร
อวยพรให้ทุกคน
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆขอบคุณครับ
โอเค
ได้เลย
แล้ว
Merry Christmas
Happy วันคริสต์มาสครับมีความสุข
ก็ Happy New Year ครับขอบคุณ
เอาหยิบ เอาอวยพรด้วยอวยพร
ขอให้ทั้งวงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อวยพรอวยพรภาพร่างกายแข็งขอให้อะไรนะ
ขอให้สุขภาพร่างกายทุกคนในวงแข็งแรง ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง
โอเค <laughs> อยาก เอออร่อยไหมอร่อยไหม
ยังไม่ทันกินนะ
จะกินเลยอะ ก็แกะ
ยังก็ได้
กินไปแล้วอ่ะ
Happy New Year
ขอให้มีงานเข้ามาเยอะ
นะคะของขวัญวันปีใหม่ Happy New Year นะคะ คนนี้คือสำคัญที่สุดในวงแล้วค่ะ ค่ะ
โอเค
อุ้ยร้องไห้เลยเหรอคะ
ใช่กูซาบซึ้งมากเพราะว่าดีใจมากเนี่ยพายเนี่ยรู้ใจมากเพราะครัวเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายก็จริงแต่ว่าครัวชอบของหวานไง
ชอบของหวาน
คือแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายของคุณเลยนะแล้วก็อันนี้ขอบคุณมากขอให้พายสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาอายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ